ที่จริงแล้วโรงเรียนเวทมนต์ไม่ได้มีแค่ฮอกวอตส์ที่เดียว งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ามีที่ไหนบ้าง โรงเรียนแรกเป็นโรงเรียนที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Fantastic Beasts นั่นก็คือโรงเรียนอีวอลมานีตัวแทนจากฝั่งอเมริกาเหนือ โรงเรียนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นประชาธิปไตย และไม่แบ่งแยกระหว่างผู้วิเศษและนอร์เมจ คำที่เรียกใช้คนที่ไม่มีพลังวิเศษฝั่งอเมริกา ซึ่งต่างจากฝั่งยุโรปที่เรียกว่ามาโก อีวอลมานีมีสีบ้านเหมือนฮอกวอตส์แต่ชื่อบ้านแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และพิธีคัดเลือกนักเรียนก็จะเปลี่ยนจากหมวกคัดสรรเป็นให้นักเรียนมายืนตรงกลางพื้นหิน ต่อหน้ารูปปั้นทั้งสี่เพื่อคัดเข้าบ้าน โดยรูปปั้นแต่ละตัวจะแสดงความพอใจในการเลือกนักเรียนต่างกัน คริสตัลกลางหน้าผากของฮอนเซอร์เพนจะสว่างถ้าต้องการนักเรียน วอมปัสจะคำราม ทันเดอร์เบิร์ดจะแสดงความพึงพอใจด้วยการตีปีก และภาวจิจะยกลูกศรขึ้นสู่อากาศ แต่หากนักเรียนคนใดถูกรับเลือกมากกว่าหนึ่งบ้าน คนนั้นก็จะสามารถเลือกได้ด้วยตนเองว่าอยากจะอยู่บ้านไหน อีวอมานี่จึงถือว่าเป็นโรงเรียนเวทมนต์ที่มีความเป็นประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก ถัดมาที่สถาบันเดิมสแรงซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านลบที่สุดในบรรดาโรงเรียนทั้งหมด และมีฉายาว่าเป็นโรงเรียนแห่งการสอนศาสตร์มืด อีกทั้งสถานที่ตั้งยังเป็นความลับอีกด้วย เดิมสแรงอยากจะลบชื่อเสียงด้านร้ายออก และประสบความสำเร็จด้วยวิกเตอร์ครัมนักเรียนที่ดังด้วยกีฬาควิดดิชคนแรกของโรงเรียน มาถึงโรงเรียนฝั่งเอเชียกันบ้าง มาโฮโทโคโร เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เด่นด้านวิชาการและกีฬาควิดดิช จุดเด่นของมาโฮโทโคโรอาจจะอยู่ที่เสื้อคลุม พอเมื่อเข้ามาเรียนที่นี่แล้ว นักเรียนจะได้รับเสื้อคลุมหนึ่งชุด ที่ขยายขนาดตามนักเรียนคนนั้น และที่สำคัญมันยังสามารถเปลี่ยนสี จากสีชมพูจางๆ เป็นสีทอง เมื่อนักเรียนคนนั้นได้รับผลการเรียนเด่นทุกวิชา แต่หากเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วแล้วก็ นั่นหมายความว่านักเรียนคนนั้นหันหน้าเข้าสู่ศาสตร์มืด และจะถูกลงโทษ ถือว่าเป็นเสื้อคลุมที่ไม่มีโรงเรียนไหนเหมือนเลยจริงๆ ต่อมาเป็น Condroff Storage โรงเรียนเวทมนต์ของฝั่งรัสเซีย ซึ่งโรงเรียนนี้มีการเล่นควิดดิชที่แปลกกว่าเพื่อน จากปกติที่เราเห็นการขี่ไม้กวาดไล่จับลูกควิดดิชกันใช่ไหม แต่ Condroff Storage ขี่ต้นไม้ทั้งต้นในการไล่จับลูกควิดดิช ถือเป็นโรงเรียนที่แปลกอยู่เหมือนกัน ถ้าจะพูดถึงโรงเรียนที่เด่นด้านสมุนไพรและสัตว์วิเศษวิทยา คงหนีไม่พ้น คาเตลโลบูชู ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ใครที่ชื่นชอบด้านสมุนไพรต่างอยากมาเรียนที่นี่กันทั้งสิ้น ซึ่งปีปีหนึ่งก็จะมีทุนแลกเปลี่ยนให้นักเรียนที่อยู่ทวีปอื่น และสนใจอยากมาเรียนที่คาเตลโลบูชูด้วย ต่อมาเป็นโรงเรียนที่เป็นตัวแทนจากฝั่งทวีปแอฟริกา เด่นด้านดาราศาสตร์ การเล่นแร่แปรธาตุ และศาสตร์ด้านการแปลงร่าง นั่นคือ โรงเรียนแวกกาดู โรงเรียนนี้มีวิธีการคัดเลือกเด็กผ่านผู้ส่งฝัน หากใครได้รับเลือกก็จะมีสัญลักษณ์หินจารึกที่มือตอนที่พวกเขาตื่นด้วยล่ะ ถ้าใครได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คงต้องรู้จักโรงเรียนที่เข้าร่วมแข่งไตรภาคี และเป็นโรงเรียนลูกคุณหนู นั่นก็คือโบบาตง ตัวแทนจากฝรั่งเศสนั่นเอง ที่จริงแล้วโบบาตงนั้นเป็นคู่ปรับกับฮอกวอตส์เสมอมา ในเรื่องของการแข่งขันประลองเวทไตรภาคี เพราะทั้งคู่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอด ถึงแม้ว่าโบบาตงจะไม่มีจุดเด่นด้านวิชาการมากมาย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่สง่างามที่สุด มาถึงโรงเรียนสุดท้าย Wizarding Academy of Dramatic Arts เป็นวิทยาลัยที่สอนศาสตร์ด้านการแสดง ฟังไม่ผิด เห็นแบบนี้โลกเวทมนต์เขาก็มีมุมบันเทิงกันด้วยนะ โดยวิทยาลัยนี้จะสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแสดงและละคร แน่นอนว่าผู้วิเศษคนไหนที่ชื่นชอบการละคร ก็จะมาลงเรียนที่วิทยาลัยนี้กันด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือโรงเรียนของเหล่าพ่อมดแม่มดที่เอามาให้รู้จักกันค่ะ